ดินแดนไม่ว่าจะเป็นบนบกนะครับไม่ว่าจะเป็นทะเลนะครับไม่ว่าจะเป็นท้องฟ้าเรามีน่านฟ้าของเรานะครับเรามีทะเลอาณาเขตของเรา12ไมล์ทะเลนะครับนับจากชายฝั่งนั่นคืออำนาจของเรานะครับ รัฐบาลนะครับก็ต้องเป็นองค์ประกอบของรัฐนะฮะประชากรก็ต้องเป็นองค์ประกอบของรัฐแต่ทั้งหมด สิ่งที่สำคัญที่สุด ถ้าไม่มีสิ่งนี้ไม่ถือว่าเป็นรัฐนั่นก็คืออำนาจสูงสุดความเป็นอิสระในการปกครองตนเองเราเรียกว่าอำนาจอธิปไตย อธิปไตยในที่นี้เป็นหลักการสูงสุดครับ แบ่งแยกไม่ได้ เป็นของใครก็ได้อยู่ที่ว่าใครจะได้อำนาจมานะครับรัฐาธิปัตย์ก็คือคนที่ถือว่าเราต้องปฏิบัติตามคำสั่งของรัฐาธิปัตย์เพราะเขาเป็นคนที่ ถืออำนาจตัวนี้ไว้ใครจะเป็นองค์อธิปัตย์อยู่ที่ว่าใครจะแสวงหาตรงนี้ได้นะครับและคนส่วนใหญ่ จะชอบ เข้าใจผิดว่าอำนาจอธิปไตยนั้นมันคือประชาธิปไตยไม่ใช่นะครับคนละอย่างกันเลยหากน้องรักไปเจอคำว่า ประชาธิปไตยนะครับประชาธิปไตยมันคือเกิดจากคำว่าประชาชนนะน้องนะครับประชาชนเอามารวมกับสมาสนธิใช่ปะเอามารวมกับอธิปไตยก็กลายเป็นประชาธิปไตยคือคนส่วนใหญ่มีอำนาจอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าน้องรักไปเจอตัวนี้ การปกครองของคนส่วนน้อยอาจจะเป็นคณาธิปไตยอย่างเงี้ยคณาธิปไตยก็คือเป็นกลุ่มคณะ ที่ได้มาอย่างเงี้ยก็จะเป็นเฉพาะกลุ่มเพราะฉะนั้นอำนาจธิปไตยนั้นน่ะมันหมายถึงสิ่งที่สูงสุดนะครับ